น้องน่ารักมากชอบอยากพูดภาษาผู้ไทยแบบนี้น่ารัก
ใครใคร
อ๋อ
อ่ะ
เจอพี่นุ้ยแต่งานแต่งกับพี่น้ำ
เอาแล้ว โอ้ปลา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 ก็ชอบนะครับการที่เราเรียกว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมของบ้านเกิดของเราน้อยคนสมัยนี้ทำกันนะครับแล้วก็วัฒนธรรมที่สวยงามหลายๆอย่างมันก็ค่อยๆที่จะหายไปกับกาลเวลาสำหรับใครที่ชอบวิถีชีวิตแบบบ้านๆความรู้น่ารักน่ารักนะครับกับสาวภูไทยน้องสีนุ่นคนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับน่ารักมากๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเออ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องนุ่นจะพาไปตามติดเออดีเจภูมิเนาะเพิ่นจะไปอันใส่เบ็ดไว้แล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันจะมีปลากินบ่เดี๋ยวไปทาติดตามกันเลยค่ะเดี๋ยวไปทำการวันนี้เราจะเลาะทงไว้เนาะอยู่ไร่จิตภักดีค่ะถ้าใครมีโอกาสนั้นก็อยากให้แวะมาเด้อไปค่ะ
ตาคุณยายของน้องออแกนออกัสนะครับ ครับผม ของผมตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
พบเชื้อทุกคนครับผม
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
เห็นทำช่องเกี่ยวอะไรนะ
ค่ะ ก็เออหนูทำช่องแบบว่าตอนนี้เป็นกลับมาอยู่บ้านค่ะก็เราฝึกงานก็เลยเป็นสไตล์แบบบ้านๆนี่แหละค่ะก็เป็นแบบในคลิปก็จะเป็นพูดภาษาผู้ไทย
โอ
เพราะเป็นสาวผู้ไทยค่ะจะเป็น้เอ็ดพาเลอร์ไบตาเลอร์อะไรแบบนี้จะเป็นพูดผู้ไทย
้ โอ มาถึงพันบาทแล้วเหรอเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ปลาดุก
ปลาดุกหรือปลาบึกวะเนี่ยมันตัวใหญ่งี้วะ ไอเบลเลอร์เลย
ไข่ด้วยนี่
สวัสดีค่ะ
น้องน่ารักมากชอบอยากพูดภาษาผู้ไทยแบบนี้น่ารัก
ใครใคร
เจอพี่นุ้ยแต่งานแต่งกับพี่น้ำ
ไม่แล้วก็รู้สึกดีที่แบบว่ามีคนอยากแบบนำเสนออะไร
พูดผู้ไทยเนาะหลายคนชอบค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาถ่ายด้วยกัน
โอเค เดี๋ยว เอฟ ซี เราติดตามเนาะ
โอ้ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ มีทางวะ
อันนี้บ่ดีบ่
บดี เฮ้ย ทางของเซียน โอ้ จับลูกกบมาด้วยมือเปล่า โคตรเท่
โอ้คู่เบาเมื่อกี้เนี่ย สุดยอด
สาวๆระวังนะ ตรงนี้มันเดินไปได้เปิดโคนละ โหนี่ก็หลุดเหรอ
เคยเห็นอยู่บ่ตรงนู้น
มันต้องอยู่บนผิวน้ำเลยพี่เตี้ย อ๋อ อ๋อไม่บอกแล้วก่อน ของกูนี่แม่งติดดินเลยหน้าดินเลย <laughs> ตกปลาหน้าดิน เฮ้ยนี่นี่คันนี้เบ็ดเบ็ดเบ็ดลุงแล้วนะเนี่ย เนี่ยสองคันเนี่ยเบ็ดลุงแล้วนะ โอ้โหขี้ตมแล้ว
สรุปก็คือยังไม่ติด
ยังไม่ติดสักตัว
สังคมสมัยนี้มันอยู่ยาก เฮ้ย
เฮ้ย
เบ็ดหักนะคุณผู้ชมทางบ้าน
ว่าไม่ยังได้เมื่อกี้ติ
บ้าได้ไงมันมาติดเอง
เฮ้ยนี่มัน นี่มันเป็นปลาช่อนหรือชะโดครับเนี่ย ช่อนนะครับ โอ้ ทำไมผมมีความรู้สึกตุ่นๆครับผม ผม อยู่กับหมู่โจรใช่ไหมหมู่โจร ไม่เป็นไรครับ คำนะครับนั้นห้าร้อยบาทครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ แหม เบ็ดหักด้วย อย่างนี้ก็ได้เอาใส่แสงเก่งเลยโอ้ย
ไม่พี่ภูมิตอนเดินมาเอาใส่มาอย่างนี้
เอาแล้ว โอ้ปลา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 แล้วก็มีปลาดุกปลาช่อนปลาหมอนะครับก็ทำกินกันแบบสไตล์บ้านๆพอเพียงกันแล้วกันนะครับผมไม่ได้ เราไม่ได้ไปเบียดเบียนธรรมชาติอะไรมากมาย
อุ้ยอุ้ยเกือบ
แหลกว่ะ
ติดตามผู้สาวเถอะ
สุดยอดค่ะ ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้น้ำเด้อ มะนาวกับแก้วมังกรอ่ะ นี่เก็บมาจาก โคกของเรา
เอามันแก้เนาะได้บาทนี่ เอาเราจะทำยังไงทำไมมันไม่ออก
ป้าดีลงมือเองเลยค่ะวันนี้ วันนี้ป้าดีมาในลุคสวยได้วันนี้เนาะ
เออ
คนละลุคกับมือหา
นะ
หาตอนหัวแค่นั้น
อ่อมกบ
วันนี้ทำอ่อนกบ
ให้น้องนุ่น รอเตาอยู่
มีแม่ครัวคนสวยค่ะ
แกะกระเทียม
แกะกระเทียมหนึ่งแกะกระเทียมทำอะไรคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> แกะกระเทียมเม็ดเผลอ
นี่ พี่น้ำละละทอดป้า
โอเคถ้าพดแล้วแปลว่าเผลอไปดี
บอกแล้ว นะ
พอพดแล้วแปลว่า ใกล้แล้ว
โอ้ยังยังนาน
ยังยังอีกนานเลย
ยังนาน ต้องให้มันแห้งก่อนแล้วเติมน้ำ
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้ยแปดมือสุดเลย
อันนี้อ่อมกบแมันบอ มะละอ๋อใช่มะละขมหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่
ไปแล้ว
อ๋อใช่
ใส่น้ำพริกไม่ได้ใส่ พูดเหมือน
เสร็จแล้ว
ออมกบ
อ่อมกบอืม
ขอฉันสองถ้วย อะไร
อืมของโปรดได้น้ำในตี้เนี่ย <laughs> อ๋อ กบอืม